Waterfall in Chiang Mai น้ำตกในจังหวัดเชียงใหม่ นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อวานค่ะ งานคอนกรีตทำถนนในหมู่บ้าน Good morning, good evening everyone. สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือภาพเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้เองค่ะ คนงานมาทำถนนคอนกรีตที่หน้าบ้านของลุงจรและสุภาลักษณ์ค่ะ ทำงานได้รวดเร็วมากค่ะ เขามีคนงานมาเป็นจำนวนมากค่ะ เกือบจะ22 คนค่ะ ค่ะ และนี่คือเช้าวันนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ ลุงจรก็เตรียมท่อน้ำ PVC เพื่อที่จะไปผูกติดกับหัวกะโหลก เพื่อที่จะจุ่มลงน้ำ วันนี้เราจะมาทดสอบว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ทุกท่านโปรดติดตามค่ะ สุภลักษณ์ก็มาช่วยหยิบจับลุงจรด้วยค่ะนะคะ แกกำลังเดินลงไปในอ่างค่ะ ช่วงที่ลงไปนี่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวแกจะตกลงไปในน้ำค่ะ ค่ะ สุภลักษณ์ก็ถือทางปลายท่อของ PVC ค่ะ และพอดีวันนี้ลุงเหลิมเข้ามาทำงานค่ะ
ขอบคุณลุงเหลิมครับ
ลุงเหลิมก็เข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง เรากำลังจะทดสอบว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องพยายามจนกว่ามันจะสำเร็จแหละค่ะ ลุงจรหาวิธีทางได้หลายทางค่ะ หาวิธีที่จะแก้ปัญหาหลายทางค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ค่ะ เหลิม come to work at our place. ลุงเหลิมมาทำงานที่บ้านทุกวันศุกร์ค่ะ มาตัดหญ้า ขอบคุณลุงเหลิมค่ะที่มาช่วยลุงจรต่อท่อน้ำ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ช่วยกรุณากดติดตามให้ลุงจรและสุภาลักษณ์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุนะคะ นี่ก็คือกิจกรรมของผู้สูงอายุค่ะ ลุงเหลิมก็อายุ 72 ปีค่ะ ลุงจรอายุ 77 ค่ะ 78 ค่ะ อีก 3-4 เดือนข้างหน้า 78 เต็มค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตก็ต้องเดินทางไปข้างหน้าตลอดค่ะ เราต้องมีงานทำ นี่ค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ It successfully completed. มันสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะทุกท่าน ปรบมือให้กับลุงจรดังๆเลยค่ะ ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ He did not surrender. ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ